สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคมปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 คาราบักเอาชนะโคเปนเฮเกน2-0 ยูนิยงแซงกิรุสแพ้กับนิวคาสเซิล0-4 โมนาโกเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้2-2 บรูเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะแอตเลติกบิลเบา4-1 นาโปลีเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอน2-1 บียาร์เรอัลเสมอกับยูเวนตุส2-2 อาร์เซนอลเอาชนะโอลิมปิกอส2-0 บาร์เซโลนาแพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง1-2 และไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เสมอกับ PSV ไอนด์โฮเฟนไป1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ถึงที่ 6 อย่างบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง อินเตอร์มิลาน อาร์เซนอล และคาราบักก็เก็บไปทีมละ 6 คะแนน ที่ 7 บรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ 8 แมนเชสเตอร์ซิตี้ และที่ 9 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3 ทีมนี้ก็เก็บไปทีมละ 4 คะแนน ที่ 10 แอตเลติโกมาดริด ที่ 11 นิวคาสเซิล ที่ 12 โอลิมปิกมาร์เซย ที่ 13 คลับบรูซ ที่ 14 สปอร์ติ้งลิสบอน ที่ 15 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ที่ 16 บาร์เซโลนา ที่ 17 ลิเวอร์พูล ที่ 18 เชลซี ที่ 19 นาโปลี ที่ 20 ยูนิยงแซงกิรุส ที่ 21 กาลาตาสไล และที่ 22 อาตาลันตาก็เก็บไปทีมละ 3 คะแนน ที่ 23 ยูเวนตุส ที่ 24 โบโดกลิม และที่ 25 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เก็บไปทีมละ 2 คะแนน ที่ 26 บียาร์เรอัล ที่ 27 PSV ไอนด์โฮเฟน ที่ 28 โคเปนเฮเกน ที่ 29 โอลิมเปียกอส ที่ 30 โมนาโก ที่ 31 ลัก และที่ 32 ปาฟอสก็เก็บไปทีมละ 1 คะแนน ส่วนอันดับที่ 33 เบนฟิก้า ที่ 34 แอตเลติกบิลเบา ที่ 35 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และที่ 36 ไครัตอัลมาตี 4 ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล AFC Champions League Elite กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 วิสเซลโกเบเอาชนะเมลเบิร์นซิตี้1-0 และเซี่ยงไฮ้เซินหัวก็เสมอกับอุนซันฮุนได FC ไป1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่ 1 เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็น FC โซนมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 3 เป็นซันเฟรเช่ฮิโรชิมามีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นอุนซันฮุนได FC ก็มีอยู่ 4 คะแนน ส่วนเซี่ยงไฮ้เซินหัวตอนนี้อยู่ที่ 9 มีอยู่ 1 คะแนน แล้วเมลเบิร์นซิตี้อยู่ที่ 12 ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอล AFC Champions League 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 คู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไลออนซิตี้เอาชนะสลังงอไป 4-2 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแพ้กับเปอร์ซิบบันดุงไป 0-2 และอัลซาล่าก็แพ้กับอัลนาเซอร์ไป 0-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม D ที่ 1 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลซาล่ามีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นอิสติกลอมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นกัวก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม G ที่ 1 เป็นไลออนซิตี้มีอยู่ 4 คะแนน ที่ 2 เป็นเปอร์ซิบบันดุงมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 3 เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นสลังงอก็ยังไม่มีคะแนน และผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 8 มิลวอลแพ้กับโคเวนทรี 0-4 พอร์ตสมาร์ทเสมอกับวัตฟอร์ด 2-2 นอริชแพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 0-1 และควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก็เสมอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นมิดเดิลสโบรมี 18 คะแนน ที่ 2 เป็นโคเวนทรีมี 16 คะแนน ที่ 3 เป็นสโต๊กซิตี้มี 14 คะแนน ที่ 4 เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมี 14 คะแนน ที่ 5 เป็นบริสตอลซิตี้มี 13 คะแนน และที่ 6 เป็นเลสเตอร์ซิตี้ก็มี 13 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์มี 6 คะแนน ที่ 23 เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มี 6 คะแนน และที่ 24 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ